เมื่อกี้ก็คนไม่ดี นี่ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหม
มาแผ่นเดียวกันเนี่ยไม่ใช่ว่านิสัยจะเหมือนกัน คือว่า ต่างพ่อต่างแม่เนี่ยนิสัยใจคอแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอย่าเหมารวมสิ และที่สำคัญเลยอ่ะ
มันจะเม็ดใหญ่ไหมนี่
ฉันรู้ว่าเธอยังไม่หายโกรธเพชรนินเอางี้จะด่าจะว่าจะตีฉันยอมหมด ถ้าศรีสุชาติยอมขอจะหายโกรธเป็นพอ
พูดจริงใช่ไหม
จริง
ตบตีได้หมดใช่ไหม
เต็มที่เลยเฮ้ยเดี๋ยว อย่าอะไร
อย่า
อย่าลุกไปไหน อยู่ด้วยกันก่อน โอ้ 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 คอนวอยมองตาแล้วพาอุราไว้วัน เอ๊ะ ร้องให้หยุดไปเลย เจอเธอแล้วพี่ก็อยากชิดใกล้
คุยไม่ได้อย่ามาใกล้ชิดกัน
เอวองค์พุ่มนวลอนง งามยิ่ง เอ๊ะ
อย่าตกนะเอาแค่นี้พอแล้ว
กลัวทำไมพี่เป็นชายรักมัน ขอบคุณครับ
ไม่นานก็
เดือนต้องอยู่คู่ดาว แล้วสาวจะคู่กับใครผมพี่ชายนะครับ เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย น้องรังเกียจ เหยียดชายยากจนใช่ไหมคนดี
อย่ามาพูดอย่างนี้
ทำไมเหรอ มองตาแล้วพาอุราร้อนเผา เวรกรรมของพี่ที่ทำหรือนั้น
ไม่มีวันจะรักกันหรอกพ่อคุณ
ต้องมีวันรักกันสิแม่คุณไปเถอะเปลี่ยนแล้วไปเร็วๆไป
เอ้ย
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไร